รู้ตัวหรือเปล่าว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากเลยนะ มีเสน่ห์มากนะรู้ตัวไหม มีเสน่ห์ตั้งแต่รูปร่างหน้าตา รวมไปถึงจิตใจความเข้าอกเข้าใจและพลังบวกของคุณ ต้องบอกเลยว่าสิ่งเหล่านี้ทำให้เขาชอบคุณมาก หลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณมาก ถ้าถามว่าเขาชอบคุณที่ตรงไหนต้องบอกเลย ชอบตั้งแต่ผิวพรรณหน้าตา หุ่น ทรวดทรงองค์เอวนะ รวมไปถึงความเข้าอกเข้าใจ ความเอาอกเอาใจของคุณนะคะ คือคุณเป็นคนค่อนข้างใส่ใจผู้คนนะคะ แล้วก็ เป็นผู้ฟังที่ดีนะ เข้าใจอ่ะ คุณคือความเข้าใจของคุณอ่ะ คุณเข้าใจเขา คุณเข้าใจทุกคน แล้วคุณก็ มีน้ำใจด้วย ช่างเอาอกเอาใจนะ ชอบช่วยเหลือเกื้อกูลผู้คนนะ แล้วก็คอยสังเกตสังกานะ ใครรู้สึกยังไงต้องการอะไร เดือดร้อนตรงไหน คุณมีความห่วงใยให้กับทุกคนรวมไปถึงเขาด้วย และนี่คือเสน่ห์นะคะ ที่ทำให้เขารู้สึกชอบคุณ เพราะนั้นถ้าถามว่าเขาชอบคุณที่ตรงไหนเนี่ย ชอบคุณที่ตรงนี้ คุณเป็นคนมีเสน่ห์ทั้งภายในและภายนอก เพราะฉะนั้นนี่คือเสน่ห์ที่ทำให้เขารู้สึกชื่นชอบชื่นชมนิยมชมชอบในตัวคุณเลยนะ เพราะคุณมีเสน่ห์มาก มีเสน่ห์จากภายนอกสู่จากภายในสู่ภายนอก และมีภายนอกสู่ภายในนึกออกปะ <laughs> หน้าตาก็น่ารักจิ้มลิ้มนะ หน้าตาก็ดูหล่อ ดูแบบว่า มีความน่ารักอยู่ในตัว มีเสน่ห์ดึงดูดใจคนนะคะ อัธยาศัยดี มีน้ำจิตน้ำใจไมตรีนะ แล้วก็เข้ากับคนได้ง่าย เป็นมิตรนะคะ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เป็นมิตรขี้อ้อนนะคะ อ่อนหวานนะ แล้วก็ มีความ gentle <laughs> นะ มีความ gentle นะ เป็นผู้หญิงก็เป็นแบบ nice girl ใช่ปะ <laughs> นะ และนี่คือเสน่ห์นะ ของคุณที่ทำให้เขารู้สึกชื่นชอบชื่นชมนิยมชมชอบในตัวคุณนะคะ แล้วก็เป็นผู้ฟังที่ดี เป็นคนที่เข้าใจผู้คน รวมไปถึงเข้าใจเขาเสมอด้วยนะ แล้วก็ใส่ใจนะ แล้วก็คอยเอาอกเอาใจ ช่างเอาอกเอาใจนะคะ คอย take care ดูแลเอาใจใส่ คอยสังเกตเขาอยู่เสมอและตลอดเวลา นี่คือความน่ารักของคุณ นี่คือเสน่ห์ของคุณ ที่ทำให้เขารู้สึกชอบคุณมากๆเลยค่ะ คือคุณน่าจะทำแบบนี้กับทุกๆคนนั่นแหละ แล้วเขาก็เห็นความน่ารักตรงนี้ ทำให้เขาชอบเขา เอ้ย ทำให้เขาชอบคุณ อะไรกันเนี่ย <laughs> ทำให้เขาชอบคุณ ชอบความเป็นคุณ ชอบความน่ารักของคุณ ชอบความใส่ใจของคุณ ชอบความ take care ของคุณ นะ ชอบความเอาอกเอาใจของคุณ ชอบความ เข้าอกเข้าใจของคุณ และชอบเสน่ห์ ที่เป็นตัวตนของคุณนั่นเอง ใครรักเขาไหนไหน แล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ